คือเราทำน้อยไป
อ๋อโอเค
ใช่ครับ โพสต์น้อยไปนะครับฝากร้านน้อยไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับสมมติว่าบางคนมาถึงเขาอาจจะปังแต่แรกเลยแต่ของพี่ก๊อตเนี่ยมาถึงยังไม่ได้ปัง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แก้ด้วยการทำเยอะ
ทำเยอะขึ้น
โอเค
add เพื่อนเพิ่มเยอะขึ้นอะไรเงี้ยผมนั่ง
อ่า
add แบบวันหนึ่งคือตอนนั้นมันยังไม่ปิดกั้นเนาะเฟซบุ๊ก
อ่าแอดเอาจะบล็อกเลย
คือแบบ ไม่บอก
อ๋อ
สองร้อย
โอ้โห
ห้าร้อยบาง
อ๋อสมัยนั้นใหม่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 เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใหม่ๆ <laughs> ไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้
ต้องทยอย add เอา
อ่าโอเคโอ้ก็คือเราชดเชยเรียกว่าเรียกว่าความไม่ปังตอนแรกของเราด้วยการทำเยอะ
<laughs> ใช่ครับ
โอเคครับ
เออจริงๆมีอยู่เก้าข้อ
โอ้โห
แต่อาจจะจำไม่ได้ทุกข้อแล้ว <laughs> เออข้อแรกเลยนะครับเราต้องลุกขึ้นมา list ดูว่าเรากลัวเรื่องอะไรบ้าง แต่ตัวที่เป็นอุปสรรคปัญหาสำหรับผมคือกลัวการปฏิเสธกลัวคนอื่นจะมองเราไม่ดีเวลาเราเข้าไปทักเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ผมรู้แล้วว่ากลัวอะไรผมตั้งใจตั้งเป้าหมายเลยจัดการมันอย่างจริงจัง เราจะทำยังไงถึงจะผ่านมันไปได้ เราจะแก้ยังไง นะครับ เออ ผมก็พบคำตอบว่ามันไม่มันไม่มี ก็คือต้องลงมือทำทำทั้งที่กลัวแค่นั้นเอง
อ่า
ทำให้เยอะขึ้นแค่นั้นเองใช่ครับแล้วก็ฝึกฝึกมองโลกตามความเป็นจริงเพราะว่าภาพความกลัวที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น เหมือนเราอารมณ์เหมือนเราวาดภาพผีขึ้นมาแล้วเราก็กลัวมันเอง
ครับ ครับ
มันเป็นแบบนั้นอ่ะ เออเราต้องเข้าใจให้ได้แล้วก็พยายามปรับแล้วก็ลงมือทำเลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนั้นคือผมก้าวข้ามความกลัวได้ก็คือมี buddy ด้วย
โอ้
ไปอยู่ใกล้คนที่เขาไม่กลัวครับ
อ่า
ซึมซับกับเขาอะครับเห็นเขาทำงานที่เขาทักได้แล้วเรามีคนตอบรับมาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราแบบบรรยากาศมันหล่อหลอมเราแล้วมันจะส่งผลทำให้เราแบบ action ได้
ต้องคุยคุยกับคนตื่นเต้นบ่อยๆ
เนี่ยครับ ใช่ครับ ไม่ได้นับเลยอะ
โอ้โห
เอาจริงคือมัน มันมากกว่าสิบ สิบห้าเคสขึ้นไปแน่นอนนะครับคือมัน
ครับ
ทำจนเจอครับพูดง่ายๆทำไปจนเจอ
ครับ ครับ
เออ
คนเจอนี่ไม่เจอแล้วไม่ต้องอะไรมากเลยคือ
ใช่ใช่ครับทำไปจนเจอแค่นั้นเองนะครับเออ บางทีมันมีอะไรเข้ามาแทรกเราใช่ไหมครับมาล่อตาล่อ
อ่า ใช่
ใจเราใช่ไหมเอออันนี้อาจจะเหมือนกับบอกเออดีกว่าน่าจะแบบสำเร็จง่ายกว่าใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
เออเราต้องอยู่กับโลก ความเป็นจริงอ่ะ ก็คือเราต้องเข้าใจธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งอ่ะ ว่าถ้าเราจะสร้างความสำเร็จเนี่ยไม่มีอันไหนง่าย จริงๆไม่มีอันไหนง่ายหรอกครับทุกอย่างต้องแบบต้องสู้ต้องลุยแต่อันไหนคือตอบโจทย์เรามากที่สุด คือมันมันมันต้องชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วว่าเออ แอมเวย์นะครับ มันตอบโจทย์ความฝันเรา แล้วแบบผมผมก็คิดแบบกว้างๆเลยนะครับ คือทำไมมันต้องเป็นแอมเวย์ คือแอมเวย์มันตอบโจทย์ทุกมิติเลยใช่ไหม อันอื่นอาจจะตอบโจทย์แค่เรื่องรายได้เพียงอย่างเดียว อาจจะเป็นความสำเร็จที่เราแบบสำเร็จได้แค่ ชั่วครั้งชั่วคราวได้อะไรเงี้ยครับ แต่อาจจะไม่ยั่งยืนมั่นคงเหมือนแอมเวย์อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราต้องการ ความสำเร็จแบบไหนอ่ะ เราต้องตอบตัวเองให้ได้ชัดเจนก่อน เพราะความชัดเจนในเป้าหมายในสิ่งที่เราต้องการเนี่ย มันจะทำให้เราแบบ คือคัดคัดแยกอะลำดับความสำคัญได้อย่างอัตโนมัติเลย เออ เข้าใจไหมครับ เนาะ ปรึกษากับไลน์ ตลอดเลย ปีที่ผมมูฟระดับเนี่ย ผมคุยกับไลน์เพชรคู่ทุกวัน คุยทุกวันนะครับ ปรึกษาไลน์ทุกวัน ข้อนี้ข้อเดียวไลน์บอกได้หมดเลย เราจะไปได้ยังไง โอเคไหมครับ ปรึกษาไลน์นะครับ ข้อนี้ข้อเดียว โอเคครับ
โอเค